อืมพี่เคนดูอะไรอยู่เหรอ
ก็ดูปลาวาฬเพชฌฆาตสิโอ้โหสุดยอด
โอ้ยคนเดียวดูอะไรตั้งห้าจอเนี่ย
โอ้มันเร้าใจจะตายเห็นปะเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเมืองบรูคเฮเว่นใหม่กันนะ ดูสิมีร้านแมคโดนัลล์ด้วย โอ้โหน่ากินจุง อ้าว คนขายไม่อยู่
เขายังไม่เปิดขายหรือเปล่า
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเมืองบรูคเฮเว่นของบราซิลกันใช่ไหมในนี้มันต้องมีของแปลกๆใหม่ๆแน่ๆเลย
เฮ้ย รถเต่าเหรอเจอรถเต่าต้องหยิก
นั่นไงรถเต่าต้องหยิกเลยเหรอไม่เอามันเจ็บนะอ่ะลองขับดิมันขับได้เปล่า
อ้าวเฮ้ย
เหมือนจะขับได้นะ
<laughs> ช้อนหมดแล้ว ไถกันเป็นโดมิโนเลย
เอ่มตะเข็นได้นะพี่เคนช่วยเข็นหน่อยดิสงสัยไม่ได้เติมน้ำมันนะ
พังแล้ว นู่นนู่นนู่นเอาคันนู้นดีกว่า นู่นคันข้างหลังนู่น
ข้างหลังเขาบอกว่าเป็นรถท่องเที่ยวนะ พาไปทัวร์ดิที่ไหนมีที่ให้เที่ยวมั่งอ่ะนี่แต่ว่าเขาจะชวนพี่เคนไปเล่นมินิเกมนะ
มินิเกมอะไรเหรอ
มินิเกมวิ่งเหยียบเก็บผลไม้ตามสียังไงล่ะอ๋อแต่จะอยู่อีกที่นึงอ่ะพี่เคนมันอยู่ที่ไกลมากๆเลยนะ
ไปทางนั้นขับพาไปเลย
เราต้องนั่งจรวดไปนะ
ฮะจริงดิ
เราไปธรรมดาไม่ได้นะ
ไปธรรมดาโลกไม่จำนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาที่ขับก่อนนะนั่งเร็วนั่งเร็วเขาจะขับแล้วว้าวโอ้โห
โอ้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 ขับดีๆอ้าวขับดีๆโอ้โหแย่แล้วขับเทจะรียึกออกมาแล้ว
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว โอ้โหน่าจะพลิกคว่ำมาเนี่ยเออชน
ไอ้ถังของโอ้โห กิ้งคาโล
โอ้โหหน้าทางจะไม่รอดนะเนี่ย
เอาได้เบาอ้าวโอ้โหเบาหน่อยโอ้แสงแล้ว
โอ้เออ เออท่อไอเสียระเบิดด้วย
โอ้โหแหกโค้ง
นี่ไงจรวดของเราไปเร็วไปเร็วพี่เคนเดี๋ยวผิดเวลานะ
ไปด้วยไปด้วยเขาจะนับถอยหลังแล้วนะ
มาเร็วมาเร็วเราจะขึ้นจรวดไปเที่ยวกันเราจะไปเที่ยวนอกโลกใช่เปล่าว่าแต่ปุ่มมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อปุ่มสีเขียวๆตรงนู้นเอาแล้วนะกดแล้วนะนับถอยหลังกันอืมเดี๋ยวนะเขาหิวข้าวผัดกะเพราจังเลยพี่เคนไปหาข้าวผัดกะเพรากินกันก่อนดีป่ะ
ไปแล้วยักฮ
หาไม่ทันแล้วไปแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นจรวดออกไปนอกชั้นบรรยากาศของโลกกันแล้วนะไปเก็บผลไม้กัน
ู โอ้ยมันแยกร่างออกมาแล้วอ้าวโอ้ยอะไรจริงจังขนาดนี้
มันถอดสลักแล้ว กำลังจะออกนอกชั้นบรรยากาศของโลกแล้ว
ช่วยพี่เคนด้วย
แน่นะพี่เคลเราดิเอาผลไม้ไปเสิร์ฟให้คุณลิงจ๋อเร็วคุณลิงจ๋อหิวจะแย่อยู่แล้ว
โอ้ย แย่แล้วจะถือไม่ไหวแล้วผลไม้สูงมากเลยจะร่วงแล้ว
บลูเบอร์รี่ของเขาก็สูงเหมือนกัน
โอ้ยเยอะขนาดนี้อยากกินด้วยจึงเว้ยขอแบ่งสักลูกได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้นั่นมันกล้วยของคุณลิงจ๋อเขานี่พี่เคนเขามีกล้วยมาฝากไม่เอาเปล่ามีตั้งลูกนึงน่ะ
ไม่เอาอะจะเอาทั้งหวี
อันทั้งหวีไม่มีมีแค่เนี้ยเก็บมาได้แค่สี่ลูกเอาเปล่าอ่ะห้าลูกก็ได้เฮ้ยหกลูกละเฮ้ยถ้าทางคุณลิงเขาจะกินผลไม้ทั้งวันเลยนะเนี่ยโอ้โหเป็นราชาลิงเนี่ยนะเนี่ยอู้ดูดิท่าทางเขากินอะไรอร่อยมากเลยอ่ะ
กินไม่แบ่งเลยขอให้ท้องเสีย
กินทั้งเปลือกเลยนะ อุ๊ยตอนนี้เราต้องรอเข้าเกมแล้ว และเกมนี้เราก็จะต้องเล่นโดยการที่เราจะต้องวิ่งเหยียบเก็บผลไม้สีเดียวกันสะสม combo ให้ได้เยอะที่สุด ถ้าเราเนี่ยวิ่งเปลี่ยนสีนะคะ แต้มมันก็จะกลับไปนับหนึ่งใหม่นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเก็บคะแนนสีได้เยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะ
โอ้โหว่าแต่ว่าทำไมมันอยู่ห่างกันอย่างนี้จะทำคอมโบยังไงอะเนี่ย
เราต้องรอผลไม้ตกลงมา มันก็จะ random สีผลไม้มาให้เราอะนะ
อุ้ยตรงนี้สีแดงเยอะเลย
อย่างอันเนี้ยเขาต้องเก็บแอปเปิลเก็บเยอะๆคล้ายๆกับเกมเตอร์ติสเลยก็ว่าได้อะเนาะวิแอปเปิลแอปเปิลวิแต่ว่าถ้าเราเก็บช้ามันเป็นพื้นสีขาวเราจะไม่ได้เงินนะ
น่าดีแล้วแต้มมันจะ reset กลับเป็นหนึ่งด้วยนะ
แล้วบางทีมันก็จะมี item โผล่มาให้เราด้วยนะ เราต้องตาดีๆนะ ตาไวๆนะ วิ่งไปเก็บได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วมันต้องหล่นลงไปข้างล่างด้วยเนี่ย
นี่นี่พี่เคนลูกแพรก็มีนะ แอปเปิลองุ่นกล้วยส้มมะละกอมีหมดเลยหัวน่ากินทั้งนั้นแล้วล่ะผลไม้ของเขาเนี่ย
โอ้โหตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
เขากินแอปเปิลกันเลย
ฮ่าฮ่าบอกเลยว่าตานี้พี่เคนชนะแน่นอน
นี่ไงนี่ไงกล้วย banana ของเขาเก็บให้เรียบเลยหวีลูกแพรก็น่าเก็บนะ แต่ว่าแต้มมันน้อยตอนนี้ต้องเก็บกล้วยกันดีกว่าเนาะนี่กล้วยหอม
โอ้โห ไม่มีเลยอ่ะอุ้ยทำไมมันหางานอย่างนี้เนี่ยดูดิแต้มหายเลย
มา random มาดิไม่เป็นไรนะค่อยๆเก็บไปวิองุ่นองุ่นเยอะมากเลยดูดิโอ้แต้มขึ้นรัว
ไม่กินด้วยดิ
ๆวิลูกแพรนี่แต่ว่าเก็บองุ่นก่อนมันเก็บง่ายสุดละตอนเนี้ยโอ้เก็บอะไรนี่ล่ะเยอะแยะไปหมดวิส้มส้มส้มน่าเก็บแต่ว่าเก็บองุ่นกันดีกว่า
อุ้ยสีเหลืองก็เยอะอุ้ยเหมากล้วยก่อนเหมากล้วยก่อน
ลูกแพรลูกแพรตอนนี้เขาเก็บลูกแพรอยู่โอ้โหเยอะมากลูกแพรเป็นทางเลย
โอ้โหแต้มพุ่ง
โอ้มาเก็บ item กันโอ้ถ้าเก็บ item ลูกกลมๆได้เนี่ย เราก็จะได้แบบผลไม้สีที่อยู่ของเราเนี่ยมากที่สุดเลยเนาะ
และอ้อมจะต้องเสียใจที่อ้อมมาท้าพี่เคนแข่งเรื่องกินนะบอกเลย
เราจะจะจะตกน้ำตายก่อนนะเนี่ย <laughs> ถ้ายิ่งแบบว่ายิ่งเลเวลสูงๆเนี่ยท่าทางมันจะเล่นยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย สีมันจะสลับฟันปลามากขึ้นนะเนี่ย เอาหมดเวลาแล้ว ผลไม้อันไหนจะได้เยอะที่สุด
โอ้ยคนนี้ที่ห้า
ตอนนี้เขาก็ได้คะแนน
ไหนลองดูสิ
สามพันเจ็ดสิบ หรอ แล้วก็ เอ้ย ของเขาได้ที่สองเหรอ
ฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นที่หนึ่งก็ต้องเป็น
อย่าจะอย่าบอกนะว่าพี่เคนเหรอ
ของมันแน่อยู่แล้วยาฮ
พี่เคนูวิ่งมั่วไงอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้มั่วนะเขามีหลักการหรอก
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน เดี๋ยวรอบสองกัน เดี๋ยวตอนนี้นอกรอบแล้วนะ เดี๋ยวเอากล้วยไปให้คุณลิงกินก่อน <laughs> อุ้ยผลไม้ น่ากินทุกอันเลยอ่ะ เขาอยากกินสับปะรดอ่ะ
ผลไม้สดๆครับเอามาเสิร์ฟครับ
ยังไม่เห็นสับปะรดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามีสับปะรดด้วยหรือเปล่านะ
เดี๋ยวมันหล่นใส่หัวจะเจ็บตัวนะ
<laughs> เออไม่มีทุเรียนหรออยากกินทุเรียนหมอนทองอะมีทุเรียนปะ
อันนั้นหัวแตกเลย
<laughs> อุ๊ยรอบที่สองมาแล้วหวังว่าคราวนี้จะมีทุเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีมันจะมีได้ยังไง
เอาไม่มีทุเรียนเหรอนึกว่ามีทุเรียนนะเนี่ย
จังหวะนี้แหละว้าววิ่งสีม่วงตึม
อ๋อม่วงตรึมเหรอนี่ก็เขียวตรึมเหมือนกันนะลูกแพรไงอุ้ยเก็บอะไรดีเก็บลูกแพรกันดีกว่าเอาต่อไปเลยล่ะเฮ้ยทำไมผลไม้มันไม่ตกลงมาล่ะ
โอ้โหมันเปลี่ยนต่อหน้าต่อตา <laughs> คอมโบหลุดเลย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มดูดีข้างหน้าโอ้โหแอปเปิ้ลสีแดงเก็บให้หมดเลยโอ้โหบลูเบอร์รี่ก็น่าเก็บนะ
เฮ้ยรู้สึกว่ามันโหดขึ้นไหม
แต่ว่าเก็บอันอื่นกันดีกว่า ใช่ใช่พอเลเวลสูงขึ้นน่ะมันก็จะแบบคล้ายๆกับสีของมันก็จะสลับกันมากขึ้นมันไม่ค่อยเรียงกันเนาะ
อ่ะจริงดิงานงอกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราต้องตาไวๆเราต้องแบบขยันวิ่งหน่อย
ให้มีความสุขก็อยู่ตาเดียวทำไมมันถึงห่างกันขนาดนี้
<laughs> อันนี้กระโดดขึ้นเกือบจะไม่ได้นะวิส้มส้มเก็บส้มก่อนกล้วยด้วยกล้วยด้วย
เอาลงไปว่ายน้ำเล่นก่อนก็ได้นะต่อให้พี่เคนไง
เฮ้ยลงไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวก็ฟาวออกวินี่เก็บ item ได้วิโชคดีอ่ะ
ไอเทมอย่างโกงนะอันเนี้ย
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เยอะมากเลย
เมื่อกี้พี่เคนมาเก็บแม่เหล็กอ่ะโอ้โหมันดุบซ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 ุบเลย
ฮะเขายังไม่เจอแม่เหล็กเลยเขาเจอแต่ลูกบอลสีกลมๆสีฟ้าๆเฮ้ยเจอไฟฟ้าแล้วฟุ่มอุ้ยของดีของดี
โอ้โหใส่ฟ้าผ่าถึงหน้าพี่เคนเลยเมื่อกี้
แอปเปิลเมื่อกี้ก็น่าเก็บอุ้ยเดี๋ยวเขาเห็นแม่เหล็กเฮ้ยเก็บแม่เหล็กแล้วมันดูดให้เสร็จเลยอ่ะอุ้ยแม่เหล็กมีอีกอันนึงแล้วเอ้ยคือดีอ่ะถ้าได้ item นี้ก็จะดีมากเลยนะอุ้ยลูกแพรสีเขียวขอเก็บกันนะ อุ้ยมาป้าแหมกันแล้วอุ้ยไปกันละอมเก็บอะไรดีล่ะอืมแอปเปิลก็ดีนะ
โอ้โหนี่มีรัวๆเลยสีแดงฮ่าฮ่าเหมาเรียบเหมาเรียบ
แอปเปิลก็เยอะดีนะ
รอบนี้แหละไม่ยอมแพ้หรอกแน่
แต่เขาชอบลูกแพรกับกล้วยมากกว่านะอุ้ยเก็บตามผลไม้สีที่เราชอบดีมากเอาไม่ได้ไม่ได้ตามหลักการเราต้องเก็บสีที่มันเยอะที่สุดก่อนนะโอ้ยแต่บลูเบอร์รี่เราก็ชอบนะ
แล้วดูดิไอ้ที่มันเยอะๆมันอยู่ฝั่งนู้นนะไปไม่ทันแล้วอ่ะ
จะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เก็บองุ่นกันละกันใกล้สุดแล้วเนี่ย อุ้ยตรงนี้ดีหมดเวลาแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> อุ้ยพอดีเลย
เอาละหนึ่งแล้วศูนย์
อุ้ยองุ่นตกลงมาพอดีแหละ เอาหมดเวลาซะละเราจะไปเอาระเบิดสีฟ้าซะหน่อย
ดูซิว่าคนที่เท่าไหร่กัน
อันนี้ก็คนที่ห้าน้ององุ่น
โอ้ยที่สี่
แล้วน้องคนนี้ล่ะในที่สี่
นี่คนที่ที่สามถ้าอย่างนั้นโอ้โห พี่เคนล่ะ
น้องลูกพายในที่สามเหรอ
เฮ้ยพี่เคนได้ที่สอง
เฮ้ย ไอ้เจ้าหัวส้มนี่มันได้ที่สองเหรอ
โอ้ไม่ถ้าอย่างนั้นแปลว่าที่หนึ่งก็คือ
แน่นอนเลยต้องเป็นน้องแอปเปิลก็คือเขาเอง
โอ้โหนักกินไม่แบ่งในตำนาน
ของโปรดของโปรดโอเคเดี๋ยวเอาผลไม้ไปเสิร์ฟคุณลิงจอเนี่ยนะ
ผลไม้มาเสิร์ฟครับ
มีบลูเบอร์รี่มาฝากโอ้โหกินใหญ่เลยเคี้ยวบ้างปะเนี่ย
กินให้ติดคอตายไปเลยนะครับคุณลิง
กินไม่แบ่งระวังติดคอนะเคี้ยวแบบไม่เคี้ยวเลยกลืนเลยเหมือนโยนลงท่อเลยดูดิ <laughs> ไม่ต้องเคี้ยวนะเนี่ยเอาตรงไหนไปย่อยเนี่ยโอเคเรามารอบที่สี่กันอีกสักรอบแล้วกันเนาะอืมเดี๋ยวนะรู้สึกผลไม้มันห่างกันอีกแล้วอ่ะลองอีกรอบแล้วกันเนาะ
รู้สึกไหมว่ามันหากันขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
มันหายากขึ้นเรื่อยๆนะมันไม่ค่อยเรียงกันเหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ
มันมาเป็นจุดๆเลยอะคราวเนี้ย <laughs> ไม่มาเป็นเส้นเลยอะ
พอยิ่งเลเวลสูงขึ้นเท่าไหร่มันก็น่าจะยากขึ้นนิดนึงอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหเป็นมันหลากสีเงี้ย
เฮ้ยมันต้องหลากสีแล้วมันต้องสลับฟันปลากันไปอะเนาะ
โอ้ยแล้วจะงับแต้มกันยังไง
แล้วก็บล็อกเนี่ยมันเลื่อนลงเร็วมากเลยนะเก็บไม่ทันเลยล่ะดูดิเนี่ยมันลงเร็วกว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มเกมอีกนะ
โอ้โหสีเขียวหมดสต็อก <laughs> งานงอกแล้ว
หมดสต็อกแน่นอนกล้วยเขาก็หมดสต็อกละเฮ้ยแต่ไม่ค่อยแบบเจออันไหนที่เป็นแบบเป็นแผงเลยอ่ะส่วนใหญ่จะเจอแค่อันสองอันเองอ่ะเฮ้ยทำไงดีอ่ะเดี๋ยวถ้าหมดเวลาเนี่ย
เอาต้องตกเป็นที่ห้าแน่ๆเลย
มีหวังได้ที่ลงแน่ๆเลยอ่ะ
อาจี
ไม่เอาอ่ะไม่อยากเลเวลลดอ่ะ <laughs> ไหนๆก็อุตส่าห์เล่นมาได้ไกลแล้วอ่ะวิแอปเปิลแอปเปิล
โอ้จะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
วิส้มส้มอีกหน่อยละกันข้างล่างบลูเบอร์รี่เก็บเพิ่มอีกหน่อย
โอ้โหสีเขียวเป็นแผงเลยบอกเลย
ปึ๊บ นี่ส้มส้มโอ้กล้วยกล้วย
เอาเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตอนนี้เหรอพันเจ็ดเองน้อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยพันเจ็ดเหรอ <laughs>
จริงดิพี่เคนเยอะกว่าเขาอีกเหรอ
โอ้โหไม่อยากจะโม้นี่ไงเดี๋ยวเราดูพี่เคนนะว่าได้เท่าไหร่
อ๋อโม้ไปเลยอุ้ยไม่อยากจะเชื่อพี่เคนอ่ะว่าพี่เคนมันเก็บได้เยอะเหรอ
งั้นลูกเรือยิงเลยนะยิงอัดใส่คนหัวม่วงเลย
<laughs> เอามายิงได้ไงเขาให้เหยียบสีอะเหยียบสีตามผลไม้นะ
เอาให้จมน้ำมาเลยนะ เสียดายนะมันแกล้งกันไม่ได้อ่ะ
องุ่นองุ่นโหถ้าแกล้งได้ก็ไม่ต้องเก็บแล้วผลไม้เนี่ยโอ้ยยอมตายเลยถ้างั้นอ่ะ
<laughs>
<laughs> อุ้ยสองพันแปดแล้วนะ
หุ้ยตรงนี้ก็เยอะเหนียวเหนียวยังเหนียวอยู่
เหนียวเหรอเหนียวเหรออันนี้ก็เหนียวเหมือนกันที่เหนียวไม่ใช่อะน้ำตาลนะ <laughs> โอ้ยจะหมดเวลาแล้วโอ้ยหมดเวลาซะแล้วล่ะเก็บไม่ทันน่ะตอนนี้ได้แค่สามพันสองเองน้องแอปเปิ้ล
แล้วใครได้ที่หก
แล้วก็น้องคนนี้ได้ที่หกอ่ะน้องส้มน้องส้ม
และที่ห้าล่ะ
แล้วน้องคนนี้ก็ได้ที่ห้า
อุ้ยเก่งจุง
แล้วคนต่อไปน้อง เอฟ ซี Apple ได้ที่สี่
ว้าวมาแล้ว
น้องบลูเบอร์รี่คนนี้ได้ที่สาม
เอาแล้วที่สองอ้าวเฮ้ย <laughs> โอ้ไม
อ๋อพี่เคได้ที่สองเหรอ แล้วที่หนึ่งเป็นใครล่ะอ๋อคอยเอง
่
<laughs> เขาเองพี่เคได้ที่หนึ่ง
ขอให้ผลไม้ติดคอตาย
เอาเดี๋ยวไม่ได้กินเอาไปให้หัวหน้ากินนี่ไงแอปเปิลเอาแอปเปิลไปให้หัวหน้ากินก่อนโอ้โหกินใหญ่เลย
ผลไม้มาเสิร์ฟครับ
อันนี้มันเคี้ยวตรงไหนไม่เห็นมันเคี้ยวเลย
ต้องออกจมูกแน่ๆบอกเลย
<laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นแบบวิ่งเหยียบเก็บผลไม้ตามสีไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบแบบมินิเกมน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันตุ้งติ้งนะ
อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ไปแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย